ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน นี่ก็มาเที่ยวตลาดนัดเต่างอย หมากเม่าจานเท่าไหร่คุณยาย โอ้ ตำรวจก็มาซื้อปลา ซื้ออะไร ซื้ออะไร ข้าวต้มมัดบ่ จิโร่ถุงเท่าไหร่คุณยาย โต 100 ว่าซั่น หน่อไม้อันนั้นเด้สะ หาซื้อปลาร้า มาเที่ยวตลาด ผักนางงามแท้สู หรือเอาไหมคะ เอาไหม ผักนะ โอ้โห กินนึ่งปลาเนาะ ไป เอาเดินไปซะก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ งามแท้ ก็ยังมาเอาอีก ฮะ อะไร เนี่ยวะ ก้อยกุ้ง ก้อยสหก็เซ็ตนี่บ่นี่ ถุงจักบาทยาย เจ้าบ่ก้อย อีหยังอันนี้น่ะ 10 บาท หมกหน่อไม้นะ 10 บาทนะคะ อันนี้ก้อยกุ้งนะ 20 บาท ไก่โตจักบาท ปลาแดกอันไหนใส่ตำบักหุ่งแซ่บนะ
ตำบักหุ่งตัวนี้ได้ ตำบักหุ่งปลาแดกนัวๆ นั่นเลยนี่
เจ้าหน้าตาปลาแดกนี่ เจ้าซื้อให้หน้าตายเลย แล้วก็ไปคิดเงินกับมัน ถุงใหญ่ๆ นะ 40 บาทบ่
ตัวไหน 50 ตัวนี้ 40 นี่
อะไร เจ้าสิเอาให้มันอยู่บ่
เอาตัวไหน
ด้วย ถุง 50 บาท แล้วไปให้มัน แล้วก็คิดเงินกับมัน
50 จะถุง
ของเขา อันนี้เอาไปแกงบ่นี่ยาย
สิแกงตำนี่เป็นปลาแดกต้น
เอาอย่างก็
เป็นปลาแดกต้น
แซ่บอยู่บ่
ไปลองเบิ่ง
ไอ้บ่ลองเลย เอาแบบนัวๆ ได้ยายเอ้ย
แบบนัวๆ ตัวนี้แบบนัวๆ
นี่
นี่ 20 ตัวนี้ 10 บาท ตัวนี้ 40 50 นัวๆ
เขาก็เอาเลย 50 ให้เขาโลด
เอาถุงเดียวบ่
ค่อยนี่
ปลาแดกยายดา
อยู่บนพาอีก
อุ้ย อันนี้เลยที่ อันนี้เลยแซ่บแล้ว
อันนี้ละยายดาล่ะ
กันนั่นแหละ จะสี่คนสี่ที่
ก็นี่แหละยายดา ดา ดา ดา
ยายดาล่ะ
ไอ้รถเนาะ
นี่แหละดาเต่า
ดาเต่า เอาลองเพลงมนุษย์เต่างอยได้อยู่บ่คุณยาย
ฮะ มันบ่เป็นแล้ว เต่า เต่า เต่าใหญ่ ไอ้รถ บ้านเต่างอย
อันนี้ของค่อยอะ อันนี้ก็ของค่อย โอเค ของอายุต่างหาก มันซื้อเอง มาวางไว้นี่ก่อนยาย สองถุงพุ้นนะ สองอันพุ้นนะ ค่อยมาหา ค่อยซื้อแต่นำเจ้าเนาะยายเนาะ เจ้าจำค่อยได้อยู่บ่ อันนี้ก็ร้านเพื่อนเขา จักบาทของค่อย 30 บาท เดี๋ยว
นี่ซาว เอาซาวบ่
ให้จ่ายนะบ่ มันบ่เอาหลาย
เอาถุงเดียวบ่
เขาบ่เอาบ่
ตัวนี้นัวได้หมูนัวนะ
อันนี้ใส่ส้มตำ ปลาแดก ปลาอะไรนะ ปลากระดี
มันนี่ปลากระดี ปลากระพง เอาถุงเดียวหรือสอง
ถุงละ 20 บาท
เอายังถุงเดียวมาดึงมาใส่
แล้วจะว่าคันถุง 20 บาท เอา 50 บาท จบ
อย่าเอา 20 บาท อย่าบาท
อ๋อ มันบ่กินหลายเนาะ น้าตายมันไม่กินปลาแดก เออ เดี๋ยวค่อยจ่าย เดี๋ยวค่อยสต็อปแลนก่อน ตลาดเต่างอยนะคะ นี่มาเที่ยวตลาดเต่างอยค่ะ ใช่ ตลาดเต่างอยขึ้น
อันนี้เขาใส่
ไปซื้อร้านเพื่อนเนาะ นี่จักบาทวะ 40
คือมากับเรา บริการก๋วยเตี๋ยว ไอ้ลูกแม่ไม่น่า
อันนั้น อันนี้นะมีแบบนี้บ่เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มีแต่แบบนี้บ่ บ่ค่อยใช้ บ่ค่อยใช้เท่าไหร่
ลูกเรากินแดง
เอามาพริกให้แน่
แม่อีกกำนึง พริกยัง เอามีครบแล้ว
มาพริก 30 บาท
เอาให้ยายก่อน
คือฮ้อนแท้พ่อใหญ่
โอ้ยพ่อใหญ่กับกำลังหลาย
อันนี้กำเท่าไหร่
กำใหญ่เนี่ยเท่าไหร่แม่กำใหญ่20หรอ อันนี้ของใคร
20ได้บ่
ของพี่ใช่ไหม
เออจ้ะแม่ให้เลยเพื่อนเลย เพื่อน20มา
โอ้ยหูบดีเลยนะ
เพื่อน20
แม่เท่าไหร่
75ตอน25
เดี๋ยวยายขอโทษ
มีแค่นี้บ่แม่น่ะ
เอา อายุบ่ต้นหอมอ่ะ เอาไปพี่เฮ้ย ของห้ามเอ้ยเดี๋ยวห้าไปจ่ายอยู่พุ่นก็ได้วะ เดี๋ยวห้าไปจ่ายพุ่น ต้นหอมให้เฮาแน่วะเท้า เดี๋ยวไปแบ่ง เออไปพุ่นนะเดี๋ยวให้ไปจ่ายเดี๋ยวเฮาเอาอันนี้ก่อนเอาคลิปก่อน โอ้มักแตงนี่ถุงเท่าไหร่วะ
ซาวเหรอ แตงแบบ5 บาท
โอ้ยเอาหลายก้อนด้วยเอาอยู่วะ
20 บาทป่ะจ้ะ
เออ
ปกติก็สี่อัน20 บาท ต้มแซ่บก็ต้ม
อืม
ต้มเนื้อ
ต้มแล้ว
20 บาทค่ะ
แม่นตักกระดุยมาเอานี่บ่
พอสิไปฮอดนะ
ตะ
แม่นอยู่ตะกรุยมาเอา
แม่ถ้าได้เรางุกหัวอยู่
บ่ซื้อเองบ่แซ่บคือบ่ซื้อตะกรุยคือบ่แซ่บ
บ่มันเหิงเนาะ ว่าสิฮอดบ้านกกอกมันบ่
บ่
ว่าซั่นมันเป็นบางมือ บางมือก็บ่แซ่บเจ้าแกขี้ดังใส่พ่อมันจังแซ่บ
แต่ว่ามันแม่ขี้เกียจ
เว้าซื่อๆเฮ้ยเนาะคำบ่ได้เฮ็ดเนาะ โอ้ยเนาะ โลเท่าไหร่60 บาทบ่นี่160โอ้ยแคนแม่ค้าตลาดเตางอยเดี๋ยวบ่แม่นธรรมดาเด้อแคนทองกันแท้
เสียงดิ หูนอ เคยได้ยินได้เสียง เคยได้ยินเสียง โอ้ อีกหน่อยนึง
อันนี้โลละ 200 บ่ยาย
200 จ้ะ
แม่นหยัง
เนื้อวัว 200
เนื้อวัว
เคยได้ยินแต่เสียงเสียงกันนะ
เสียงข้อยเจ้าจำบ่ได้ เสียงฟ้าผ่า นึกละแม่
เคยได้ยินแต่เสียงเนาะ คุ้นหู
ยังจำไม่เคยลืมเลือนบ่ ไปไหนยายนะ คุณยาย
อะไรนะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือน เคยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไย จะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ไปซื้อปลา ซื้อปลาก่อน ปลาอยู่ตรงไหนวะ ไปซื้อปลาตัวหนึ่ง เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาจ่าย แล้วเสี่ยวค่อยอันนั้นนะ
ตัวน้อยตัวใหญ่นะ ว่าง 10 ตัวเลย
กุ้งก็เห็นอยู่ อยู่
นางคอย
ฮะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายนะ สายป่า
ตัวน้อย
บ่พอกินดอกอันนั้น มา มา ปลา อู้ นี่ปลานะ โอเค สต็อปแลนประมาณนี้ 30 บาท
ตัวใหญ่ต้องเอาทางนู้น
ทางไหน ทางไหน มองไหน โอ้ อยู่บ่อยากกินบ่แกงใต้ แกงใต้ คั่วแล้วก็กิ้ง คั่วแล้วก็แม่ค้าก็กิ้ง คั่วแล้วก็แม่ค้าก็กิ้งในกระทะได้เฮ้ย โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย